สวัสดีครับผมอยู่ผมเป็นลาซานอยู่ในเกม fivem GTA V นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟ Roleplay เซิร์ฟ Freedom Town นะครับผม นี่ประสบการณ์การจกปูนครั้งแรกผม <laughs> จกเสร็จแม่งลืมรัดเข็มขัดครับผม หน้าจุดประสบเหตุ ชนตู้มก็ตายห่าตรงนี้ คอหักเลยครับทีเดียว เฟี้ยวเลยครับ <laughs> โอ้ my god แบบว่า <laughs> คือ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะแบบว่าในตัวผมนี่ไม่มีปูสักถุงเลยครับ คือมันมีคนจบไปแล้วแต่ว่า ผมนะครับแบบ แม่ จะร้องไห้นะครับผม แหมคราบเลือดยังอยู่อยู่เลย <laughs> ไม่ดีเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย จะฝึกเหินซะหน่อยโอ้โห กลายเป็นมรณะเลย <laughs> แค่ตูมเดียวผมเลยก่อนจะรถตายห่าแล้ว <laughs> เฮ้ย หมอจ๋าหมอช่วยด้วย ใช้มือถือใช้อะไรไม่ได้ครับผม โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า นี่หมอเห็นผมมะเนี่ย โอ้โหอย่างท้อ หมอไม่คิดอะไร ไอ้เหี้ย หมอคิดว่ากูไม่โง่ เฮ้ยท้อ
ขอตลอที่ตึกปูนกะลาดกลางหน่อย
ไม่มีปูนกูไม่ได้จกเลย ไม่มีปูนนะหมอ หมอจะไปชุบผมหน่อยเหรอ หมอชุบผมก่อนไอ้หมอนึกว่าแม่กูจกปูนแน่เลย
มีรถเขาเหรอหมอ
ใช่ใช่
กูไม่ได้จกปูน เอ้ย กูไม่ได้จกปูนนะหมอ โทษนะไอ้เหี้ยกูไม่ได้จกปูน อ๋อคือไอ้ที่ถ้ากูอยู่จุดจกปูนใช่ปะแม่ง อันนี้กูทันทีอ่ะ
ไปสอนออะไรได้
ไอ้เหี้ยกูตายแบบนี้ กูตายตรงนี้กูแบบ กูโดนชุบไปสอนอเฉยเลยโอ้ร้องไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ย <laughs> เรามาดูข้อแก้ตัวนะผม ดีครับ
356ครับ356
ไปทั้งตัว
ดีครับ ผมไม่ได้จกปูนครับผมเหินลงมา
มันอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงกัน
ครับผม
356ครับ
เท่าไหร่นะเฮ้ยเลขอะไรนะ
กระเป๋า356
เท่าไหร่ครับ
2,000 บาท 2,000ครับ
ครับผม35
พอลิมิตมีใครไปไหมนะ
เลข35นะครับ
356
356 ได้แล้วครับ
เรียบร้อยนะครับหมอ
เข้ายังครับ
ได้แล้วครับ
ครับผม เฮ้ย อืม
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ3,000 10 นาทีนะ
อ๋อคือถ้าตายตรงนั้นก็คือโดนเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ต้องห้ามกดเคสอะถ้ากดเคสก็คือโดนเลย ครับทางเดียวคือพี่ชายต้องให้คนตรงนั้นเขาชุบอะถ้าเกิดมีคนเห็นพี่อะนะ
อ๋อโอเค อ๋อคือต้องให้คนมาอุ้มเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับใครก็ได้ให้ไปชุบอะ พี่ห้ามกดเคสอะ
แล้วมันจะเรียกยังไงครับ
ก็ไม่ได้ครับต้องมีคนมาเห็นพี่เองอะ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
ใช่ใช่ถ้าเกิดพี่กดเคสหมอหมอเขาก็จะแจ้งตำรวจเลย
อืม แล้วอย่างนี้คือต้องไปซื้อมือถือใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> โอเคครับโอเคครับ ผมผู้เล่นใหม่ไงผมไม่รู้
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมโดนกี่นาทีนะพี่
10 นาทีอะสิ
ได้ครับได้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ย เอ้ยโย ชิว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  แหมได้วิ่งเล่นซะด้วยโอ้โห เนี่ยกูจะร้องไห้ ดีครับพี่ชาย เฮ้ยมันยึดอะไรผมไปวะ ไอ้เหี้ย มันยึดตั๋วเตรียมอาวุธกับ อะไรนะ อะไรไปอ่ะเมื่อกี้ มองไม่ทันเมื่อกี้ มันยึดอะไรสักอย่างไปเมื่อกี้ ยึดตั๋วเตรียมอาวุธกับ อะไรสักอย่างอ่ะ เอ้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบอยู่คุก พี่ชายได้ยินเปล่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โดนกี่นาทีอ่ะ
ผมบำบัดเฉย
อ๋อ มันคือยังไงอ่ะ พอดีผมผู้เล่นใหม่ครับผม
ๆอ๋อก็คือมันจะมี quest แบบว่าให้ติดคุกแก่ครับก็คือแค่ให้ตำรวจมาพาไปคุกแก่เฉยๆ ทำ quest นะครับ
อะไร
อ๋อ คือผมอ่ะ หล่นลงไปอยู่ตรงจุดจกปูนอ่ะแล้วก็ตาย
อ๋อโดนโดนเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เรียกหมอแล้วก็โดน
<laughs>
เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง
<laughs> อืม
หมอทำงานหมอประเทศนี้ทำงานดีฮะไว
ได้ครับหมอประเทศนี้ทำงานไว
ปกติดีเขายึดอะไรบ้างอ่ะตั๋วเตรียมอาวุธอะไรอย่างงี้ปะ
ยึดครับยึด
ตั๋วเตรียมอาวุธก็ยึดเหรอ
เขาเขา
ยึดยึด
เขายึด
แรกๆผมเข้ามาไม่รู้อ่ะมีอยู่50ใบอะโดนยึดหมดเลย
<laughs> ผมก็ไม่รู้
โอ้โห
รู้งี้ผมน่าจะเก็บไว้
ใช่
ผมนึกว่าเขายึดแค่โทรศัพท์กับของกลางแค่นั้นเอง
ยึดหมดอะเพชรฟ้ายึดก็ยึดด้วยนะ
ยึดเข้าตัวเองหรือเปล่าวะ
เพชรฟ้าล็อกพิก
<laughs>
โทรศัพท์ปูนกัญชาเงินแดงอะยึดหมดอะ
อืม
ห่อศพก็ยึด
เราลองไปเป็นสมัครเป็นตำรวจดีไหมแบบ
แต่แบบมันเข้าของกลางมั้ง
คุณผู้ต้องหาครับกิมของมาให้ผมได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่โอ้โห เมื่อกี้ผมโดนค่าหมอแล้วก็บินอีก แล้วมันมีค่าเบิกรถอีกไหม
ถ้าเบิกเฉยๆไม่ได้พาวก็ ไม่มีครับ
อันนี้คือโดนยึดไปแล้วรถอ่ะ
เอางั้นก็1,100ครับ
<laughs> โอ้โหโดนจับทีนึงก็เจ็บเหมือนกันนะ
เจ็บอยู่ครับ
เจ็บครับ ปูนแพง
แล้วค่าปูนอย่างเงี้ยครับ สมมติมีปูนในตัวโดนถุงละเท่าไหร่อะ
ถุงละ 500ครับ
ปูน 500ใช่
ถุงละ500ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> อย่างท้อเลย อันนี้พี่โดนจับบ่อยมั้ย
ทุกวันครับ <laughs> วันละหนึ่งเคส
แบบโดนจับบ่อยๆมันไม่เป็นไรใช่ปะแค่เสียตังค์ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับไม่มีคดีติดตัวครับ
อืม
เราจะก็จะรู้จักกับตำรวจมากขึ้น เราจะได้ connection นะ ตำรวจก็จะได้ยศได้
ครับ
ยศถาบรรดาศักดิ์
แล้วเราได้แหละ ได้เพื่อนใหม่อะ
ได้เพื่อนใหม่ <laughs> ได้
ใช่ครับ
community หนุ่มน้าหนุ่มน้า
<laughs> ผมยังไม่เริ่มจบเลยเนี่ยอยู่ก็เข้าคุกเฉย
ตกบันไดป่ะครับ
หล่นสะพาน ผมมาลืมรัดเข็มขัดไงครับ
อ๋อแล้วหล่นเข้าไปข้างในเลยครับ
ล่วงดอกเดียวล่วงเลย เอาเป็นว่าครั้งแรกอะ <laughs> แบบ
เป็นประสบการณ์ครับ
เออ นี่ที่ฟาร์มมานี่คือหมดแล้วนะตังค์
เนี่ยครับ นี่เรา วัน พอเราเข้าเมืองมาเราไปรับเคสก่อนเลยอะ บำบัดหนึ่งครั้ง
มาเป็นหมอด้วยครับรวยกว่าเยอะเลย
<laughs> อืม แล้ว quest บำบัดนี้ตรงไหนอะครับ
ตรง quest board ครับที่เป็นกระดาษ
ต้องบอก
อ๋อคือรับแล้วมันไปเลยเหรอหรือว่าไง
มันจะเป็น quest ให้ทำภารกิจเลยครับ
เปล่าครับ ให้ ให้เราไปทำภารกิจตามที่ บอร์ดมันกำหนดนะครับ
อ๋อใช่ใช่ผมเห็นอยู่อะ quest อะแต่ว่าบำบัดมันต้องไปตรงไหนอะ
ต้องไปหน้าสนอเลยครับแล้วก็บอกเขาว่าบำบัด
อ๋อเดิน
อ๋อ
หรือว่าเราไปจกปูนก็ได้เขาก็จะบำบัดให้เราอัตโนมัติ
แล้วก็รีบมือถือป่ะครับ
ก็ถ้ารู้ว่าจะแบบว่าทำ quest ก็เอาของที่จะโดนยึดไปเก็บก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อคือบำบัดอะไรก็ตามก็คือยึดหมดเลย
ใช่ครับผมยึด
ถ้าเป็นของผิดกฎหมายก็ยึดหมดครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอ๊ะ แล้วแต่ละเคสมันเท่ากันหมดไหมเวลา
มัน
อ่ะ ขึ้นอยู่กับของกลางด้วย
เต็ม max ที่10 ครับ
อืม
อย่างถ้าจบตำรามันแค่5ครับแต่ว่าถ้าแบบหลายๆอย่างรวมๆกันมันก็เต็มได้แค่10
อ๋อ โอ้โห นี่ก็โดนดอกเดียว10 นาทีเลยวะ ต่อไอ้เหี้ย
พี่โลกผมจะออกแล้วนะ
นี่นับถอยหลังเหมือนกัน20 วิ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
ครับผม โอ้ย โดนดอกแรกก็โดน10 นาทีเลยอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยท้ออ่ะ แม่เจ้าเว้ย มันยึดอะไรผมไปวะ เอาเป็นว่าประสบการณ์การไม่ได้จกปูนครั้งแรกครับผมก็ จบกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน